สภา Pleiadian ท่านที่รัก สภา Pleiadian มีความยินดีที่จะแบ่งปันมุมมองของเราอีกครั้ง เกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงที่ลึกซึ้งที่เกิดขึ้นบนโลกในเวลานี้กับคุณ จิตสำนึกส่วนรวมของมนุษยชาติกำลังพัฒนาอย่างรวดเร็ว และการเชื่อมโยงของแต่ละบุคคลกับจิตสำนึกนั้น ชัดเจนขึ้นทุกวันที่ผ่านมา เราทุกคนอยู่ที่นี่เพื่อช่วยคุณ และด้วยการช่วยคุณ เรากำลังช่วยตัวเอง มีหลายอย่างที่ต้องเรียนรู้จากการเปลี่ยนแปลงในปัจจุบัน ในอิทธิพลของเราที่มีต่อโลก เหตุผลที่เรามาที่นี่ เหตุผลที่เรามาก็เพื่อช่วยให้คุณเอาชนะอุปสรรคเหล่านี้ แต่ในขณะเดียวกัน เรามาที่นี่ เพื่อแสดงเส้นทางที่เราเดินไปได้ เดินทางได้ ขึ้นได้และขึ้นไปสู่อะไร สู่ตัวตนในมิติที่สูงขึ้น สู่ความจริงในตัวตนที่แท้จริงของเรา เราเป็นเผ่าพันธุ์มนุษย์โบราณที่ติดต่อกับมนุษย์มานานนับพันปี เรามีความเกี่ยวข้องทางพันธุกรรมกับคุณ เดิมทีเราถูกมองว่าเป็นมนุษย์ต่างดาว และแท้จริงแล้วเราก็เป็นอย่างนั้น วันนี้เราถือว่าเป็นหนึ่งในเผ่าพันธุ์ที่ก้าวหน้าที่สุดในจักรวาล เราเป็นผู้บุกเบิกการเดินทางในอวกาศ และพวกเราหลายคนได้กลับมายังโลกแล้ว ตอนนี้เราอาศัยทำงานและเล่นอยู่ในความเป็นจริงนี้ และเราอยากจะแบ่งปันความรู้บางอย่างที่เราได้รับจากการใช้ชีวิตบนโลกหลายปีนี้กับคุณ คุณจะรู้จักชาติดาวลูกไก่ด้วยความสง่างาม และความงามของเรา เราตัวสูงมาก ใบหน้ายาวเรียว และดวงตารูปอัลมอนด์ขนาดใหญ่ พวกเราส่วนใหญ่ผอมมาก และมีคุณลักษณะที่ละเอียดอ่อน โดยทั่วไปแล้ว ผมยาวตรงและสลวย ดวงตาและแก้มของเราเป็นสีชมพูมาก เราสง่างามอย่างสุดจะพรรณนา เราเป็นที่รู้จักในฐานะผู้เชี่ยวชาญด้านวิทยาศาสตร์มากมาย รวมถึงการแพทย์ โหราศาสตร์ การบำบัดด้วยคริสตัล สถาปัตยกรรม และเทคโนโลยี เราสามารถอ่านออร่าของบุคคลและคุ้นเคยกับรูปแบบพลังงาน เรามีกระแสจิตและญาณทิพย์ที่พัฒนาขึ้นอย่างมาก ความสามารถในการรักษาที่ยอดเยี่ยม และเป็นที่รู้จักในเรื่องของความเมตตากรุณาต่อสิ่งมีชีวิตทั้งหมด เราเป็นพี่น้องกัน มาทักทายกัน อ้าแขนต้อนรับ ทักทายกันด้วยความรัก ทักทายกันด้วยความยินดี ทักทายกันด้วยความเมตตา ด้วยความเข้าใจ และปรารถนาที่จะช่วยคุณ และแสดงวิธีการขึ้น ขณะนี้โลกกำลังเข้าสู่อีกขั้นของวิวัฒนาการ ซึ่งคุณจะเชื่อมต่อโดยตรงมากขึ้นกับโลกหนึ่ง และกับดาวเคราะห์ ด้วยเหตุนี้ จึงมีการเชื่อมต่อโดยตรงมากขึ้นกับกลุ่มดาวลูกไก่ และอารยธรรมต่างดาวอื่นๆ เป็นช่วงเวลาแห่งการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ และเพื่อรับมือกับการเปลี่ยนแปลงที่กำลังจะเกิดขึ้น เราต้องการคุณ เราต้องการให้คุณกำจัดความโกรธ ความเกลียดชัง ความขุ่นเคือง และความปรารถนาที่จะโต้ตอบผู้อื่น เราต้องการให้คุณช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ช่วยตัวเองและช่วยโลกใบนี้ เมื่อเราเข้าร่วมดาวเคราะห์ดวงนี้ครั้งแรก เมื่อนานมาแล้ว ความประทับใจครั้งแรกของเราคือมนุษย์จะไม่วิวัฒนาการ เห็นได้ชัดว่ามุมมองนั้นไม่ถูกต้อง นับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา เราได้เห็นมนุษย์มีวิวัฒนาการไปอย่างมาก และตอนนี้ก็ชัดเจนสำหรับเราว่าดาวเคราะห์ดวงนี้เต็มไปด้วยศักยภาพที่ยังไม่ได้ใช้ โดยมีความเฉลียวฉลาด และความเฉลียวฉลาดของมนุษย์ล้ำหน้ามาก แต่คุณไม่ได้ตระหนักถึงศักยภาพที่แท้จริงของคุณ คุณยังไม่ได้สร้างยุคทองของคุณ ยุคทองของคุณกำลังรอคุณอยู่ มันอยู่ที่นี่แล้ว และเราพร้อมที่จะช่วยเหลือคุณ เราพร้อมให้ความช่วยเหลือคุณในการสร้างยุคทองของคุณ เราอยู่ที่นี่เพื่อช่วยให้คุณตระหนักถึงศักยภาพที่แท้จริงของคุณ เราอยู่ที่นี่เพื่อช่วยให้คุณเข้าใจว่าจักรวาลกำลังเสนออะไรให้คุณและช่วยให้คุณตัดสินใจได้อย่างถูกต้อง ความปรารถนาเดียวของเราคือให้คุณค้นพบเส้นทาง จุดประสงค์และเป้าหมายที่แท้จริงของคุณ เพื่อที่จะได้เป็นดาวที่แท้จริง นี่เป็นช่วงเวลาแห่งการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ เรานำเสนอข้อมูลเชิงลึกนี้เป็นมุมมองไม่ใช่คำแนะนำ แต่ละคนเป็นเจ้าของโชคชะตาของตนเอง ความสามารถของคุณที่จะทำสิ่งนี้ขึ้นอยู่กับความเต็มใจที่จะเสียสละที่จำเป็น และเต็มใจที่จะรับใช้ผู้อื่น ดังนั้น จงจำไว้ว่าในขณะที่โลกยังคงวิวัฒนาการและขึ้นสู่สวรรค์ ในที่สุดคุณจะต้องรับผิดชอบต่อวิวัฒนาการและการเสด็จขึ้นสู่สวรรค์ของตัวคุณเอง นี่คือช่วงเวลาแห่งความสุข นี่คือช่วงเวลาแห่งความรัก เราชอบที่จะเล่นและหัวเราะไปกับคุณ เรารักคุณและหวังดีกับคุณ เรายินดีต้อนรับคุณเข้าสู่มิติที่ 5 ของดาวเคราะห์โลก พวกเราคือกลุ่มดาวลูกไก่